สวัสดีค่ะเพื่อนครูใน Facebook ของครูฟิลทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูฟิลก็จะมารีวิวในเรื่องของการตรวจข้อสอบสำหรับครูไทยในยุค 4.0 ด้วยแอปพลิเคชัน EvalBee นะคะซึ่งตัวแอปเนี่ยจะหน้าตาอย่างไรนะคะครูสามารถ search ได้ในส่วนของ Play Store หรือใน App Store นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งในส่วนของสมาร์ทโฟนแล้วก็ใน iPad นะคะตัวแอปนี้นะคะเป็นครูพิมพ์ไปเลยนะครับ EvalBee นะครับ E V A L ตามด้วย B นะครับ B W E นะครับ หน้าแอปก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ครูฟิวพิมพ์ไปล่วงหน้านะครับ ขอพิมพ์ใหม่ก็แล้วกัน แล้วกด search เลยนะครับเนื่องจากว่าคุณครูฟิวโหลดนะครับ ก็จะขอกดคำว่าเปิดไปเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของแอป EvalBee นะครับ ซึ่งเราจะต้อง sign up หรือสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับคุณครูฟิวขอ sign in with กับ Apple นะคะ Apple ID ที่เรามีอยู่นะครับ คุณครูท่านไหนที่ไม่ได้ใช้ในส่วนของ iPad หรือโทรศัพท์ที่เป็นของตระกูล Apple ให้ sign up with email นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของข้อสอบที่คุณครูฟิลได้มีการสร้างขึ้น กระดาษคำตอบที่คุณครูฟิลได้สร้างขึ้นนะคะ แต่วันนี้คุณครูฟิลก็จะมาพาทุกๆท่านนะครับ ลองทำกระดาษคำตอบด้วยตนเองก่อนนะครับ คุณครูจะเห็นได้ว่ามุมทางด้านขวาล่างนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกให้คุณครูกดไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมา roll number digital นะครับ digits มันถามว่าจำนวนเลขหลักในเรื่องของเลขที่ของนักเรียนเราเนี่ยมีกี่หลัก คุณครูฟิลก็เลือกเฉพาะแค่ 2 หลักพอนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนเราเนี่ยมีปริมาณหลักสิบนะครับ ข้อสอบมีกี่ชุด มีกี่วิชาครูฟิลสอน 1 วิชาเริ่มต้น 1 วิชาก่อน ก็ใส่แค่ 1 ก่อนนะครับ แล้วใส่ชื่อรายวิชาอย่างเช่นหน้าที่พลเมือง ปุ๊บ เนื่องจากว่าชั้นของครูฟิลที่สอนเนี่ยมีทั้งหมด 4 ห้อง ดังนั้นคุณครูฟิลจะต้องทำแบบนี้ 4 ครั้งโดยใช้ห้องกำกับก็คือ 6/1 จากนั้นกด next เลยครับ ต่อมา section นะครับก็คือในส่วนของส่วนต่างๆนะครับ ที่ครูฟิลพิมพ์ไปก็เอาให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราไม่มีการแบ่งตอนใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณครูฟิลก็ใส่ไปเลยว่าสอบปลายภาค Number of question คุณครูมีข้อสอบกี่ข้อ อย่างวันนี้วิชาหน้าที่พลเมือง คุณครูฟิลก็ สมมติมี 20 ข้อคุณครูก็เลือก 20 ข้อไปเลย มีกี่ตัวเลือกของครูฟิลมีแค่ 4 ก็เลือกแค่ 4ถ้าให้ข้อถูกเราจะให้กี่คะแนน มี 1 คะแนนหรือ 0.5 แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าคุณครูไม่อยากหาร 2 เลยก็ใส่ 0.5 เลยก็ได้นะคะ คะแนนเต็มมันก็ 20 ข้อก็แค่ 10 คะแนน จากนั้นก็กดคำว่า next นะคะ อันนี้ mark for incorrect คือถ้าผิดก็คือ 0 อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งนะคะ กด next ไปเลย นี่คือหน้าตาของกระดาษคำตอบเบื้องต้นของเราก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะคะ ขออธิบายเป็นส่วนๆก่อนนะคะ Roll number ก็คือในส่วนของการที่ให้เด็กใส่ตัวเลขที่ไปนะคะ ซึ่งครูฟิลบอกว่าจำนวนปริมาณของนักเรียนของเรามีแค่หลัก10ดังนั้นก็มีแค่ 2 แถวนะคะ เห็นไหมครับนี่คือมันขึ้นชื่อรายวิชาที่เราใส่ไปแล้วครับ หน้าที่พลเมือง6/1 สอบปลายภาคต่อมาเราสามารถตกแต่ง layout ได้ด้วยนะครับ อย่าง continue ก็คือให้มันอยู่หน้าเดียว อันนี้คือคุณครูฟิลให้มันเป็นอยู่หน้าเดียวก็เลือก continue นะครับ label นะครับ อันนี้คือส่วนหน้าของมันนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนของกระดาษคำตอบของเราในส่วนของ choice นะครับ คุณครูฟิลจะปรับให้มันเป็นกขคงนะครับ แบบเดิมมันจะเป็น A B C ถูกต้องไหมครับ แล้วก็กดคำว่า add new นะครับ มันก็จะมีตัวเลือกให้เราเยอะแยะเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามี4ตัวเลือกเราก็ต้องกดไปเลยครับ four option ปึ้ง แก้เลยครับ เปลี่ยนจาก A เป็นกอไก่ ก็พิมพ์กอไก่ B ก็เป็นขอไข่ C ก็คือคอควาย D ก็คืององู แล้วกด save นะครับ กด save แล้วเราก็ตั้งชื่อ label ของเรานะครับก ข ค ง จ้า พิมพ์ไปเลย จากนั้นเราก็มากดเลือกที่เราตั้งค่า label เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่เลือกกขคงจ้า มันก็เปลี่ยนจาก A B C D กลายเป็นกขคง ง่ายไหมครับ ต่อมานะครับ header ส่วนหัวนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างของครูฟิลเนี่ย อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ อันนี้แบบ medium นะครับ ก็คือจะมีตัวคำสั่ง วิธีการฝนอะไรต่างๆนะคะ แบบนี้คือเด็กๆน่าจะเข้าใจยากนะคะ ถ้า blank มันก็คือว่างเปล่าไปเลย none ก็ไม่มีเลย แล้วก็ให้เราถ้าเราอยากออกแบบเอง เราก็กดคำว่า add new เช่นเดียวกันนะคะ ชื่อมันต้อง medium สิ เอา large ไปเลย ตัวใหญ่ๆไปเลย ชื่อนามสกุล ขออภัยนะคะ เมื่อกี้มันดู เล็กมากนักเรียนเขียนไม่ได้นะคะ ชั้น เลขที่ done save ใหม่ มา ยังจ้า เลือกใหม่ มาแล้วนะจ้า เห็นไหมครับว่ามันกลับมาใหญ่มาก ใหญ่ที่นักเรียนสามารถเขียนได้ กด save ไปเลยจ้า save ไป class name อะไร สอบปลายภาค Action name หน้าที่พลเมือง อันนี้คือเรากำลังออกแบบกระดาษคำตอบอยู่นะครับ 6/1 ไปเลยแม่ กด save ไปเลยจ้า มันก็จะขึ้นอย่างครับ หน้าที่พลเมือง 6/1เรามาดูตัวอย่างกระดาษคำตอบของเรานะครับ นี่นะครับ กระดาษคำตอบของเราให้เรากดดาวน์โหลด Image ไปเลย Save Image หรือใครจะส่งไปใน LINE ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ Image ถ้าจากง่ายๆก็คือส่งไปใน LINE ทีเดียวไปเลยนะครับ มันสามารถดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ แชร์ไปเลย มันก็จะเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ของเรานะครับมาแล้ว นี่นะครับ เราก็โหลดเข้าไปในตัว จากโปรแกรม LINE แล้วก็ปริ้นใส่ Word นะครับ ซึ่ง คุณครูฟิลเนี่ยตั้งค่าหน้ากระดาษว่า 1 แผ่น แนวนอน ประมาณ 3 template นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกระดาษคำตอบนะครับ ที่คุณครูฟิลได้มีการปริ้น ดึงภาพตัวไฟล์ภาพกระดาษคำตอบมาจากในตัวแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ก็นำไปใส่ในตัว Microsoft Word นะครับ ซึ่งคุณครูฟิลก็ตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็มีการแทรกภาพนะครับ ให้ได้ 3 template ต่อ 1 ใบนะครับ อันนี้คือใช้จากกระดาษ A4 ธรรมดานะครับ หลังจากที่เราปริ้นกระดาษคำตอบเรียบร้อยนะคะ คุณครูฟิลอยากให้คุณครู เฉลยตัวข้อสอบของเรานะครับ ลงในกระดาษ คำตอบของเราที่เราได้มีการออกแบบไว้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูฟิลก็จะมาสาธิตในเรื่องของการทำคีย์ต้นฉบับนะครับ ที่เราจะใช้ในการประเมินข้อสอบของนักเรียนนะคะให้คุณครูฝน ด้วยดินสอ 2B นะครับ ลงไปใน ข้อสอบของเรานะครับ เนื่องจากว่าตัวเฉลยคุณครูฟิลเนี่ยมีของตัวคีย์ของประวัติศาสตร์แล้วคุณครูฟิลขอ ทำต้นแบบนะครับ ก็คือในส่วนของประวัติศาสตร์ ให้คุณครูกดเข้าไปตรง คำว่าคีย์นะครับ แล้วเลือกคำว่าสแกนคีย์นะครับ กดไปเลยตรงกลางนะครับ นี่คือกระดาษคำตอบของคุณครูฟิลนะครับที่มีการออกแบบไว้แล้ว หน้าตาจะประมาณนี้แบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะเพื่อที่จะประหยัดกระดาษนะคะ เราก็จะมาทำการ ซูมเข้าไปตรงมุมครับซูม เพื่อทำเป็นคีย์ นี่ไหมครับถ้ามันทำมุมถูกมันจะต้องตรงกัน4มุมนะคะนี่ แต่มันมีเพี้ยนๆนะครับมันมีบางข้อที่มันไม่วงกลมสีเขียวนะครับแบบนี้คือเรา ไม่แม่นนะครับมันหลุยออกข้างๆ อีกรอบหนึ่งนะครับอุ๊ย นั่นมันไปทางอื่น พับต้องพับและจ้าเดี๋ยวขอพับก่อนเด้อ เห็นไหมครับ คุณครูครับต้องลองเอาตัว เป็นพื้นหลังที่เราจะวางกระดาษขอให้เป็นวัตถุที่เป็นสีขาวนะครับมันจะสแกนง่ายมากเห็นไหมครับนี่คือ ถ้าสแกนถูกนะครับตัววงกลมสีเขียวเนี่ยก็คือข้อที่ถูกนะครับมันจะต้องวงกลมให้ครบ40ข้อ40ช่องคุณครูต้องนับ ให้มันครบนะครับนี่มุมก็ต้องตรงกันนะครับ4มุม อันนี้ถือว่าถูกต้องแล้วก็กดคำว่าอัปเดตคีย์นะครับพออัปเดตคีย์ปุ๊บมันก็จะขึ้นทั้ง40ข้อนะครับที่มันเป็นคำตอบของเรานะครับจากนั้นกดเซฟนะครับ เมื่อเซฟแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะให้ผู้เรียน ทำแบบทดสอบที่เราได้ออกแบบไปไว้นะครับเมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้วเราค่อยเอากระดาษคำตอบมาตรวจนะครับสำหรับเบื้องต้นก็ขอแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกระดาษคำตอบของผู้เรียนกันนะครับขั้นตอนแรกนะคะให้คุณครูเข้าไปในตัวแอปพลิเคชัน EvalBee นะครับจากนั้นให้เลือกตัว ชั้นนะครับรายวิชาที่เราจะตรวจนะครับชั้นป .6 ทับอะไร 6/1 นะครับอย่างเช่นป .6/1 ก็ให้ครูกดเข้าไปจากนั้น เลือก ตรงปุ่มทางด้านล่างขวานะครับซึ่งมีรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ ให้ครูยกโทรศัพท์หรือ iPad นะครับมาสแกนกระดาษคำตอบของนักเรียนนะครับอย่างคนนี้นะครับครบทั้ง4มุม perfect นะครับ28 เต็ม 30 คะแนนนะครับโอ้อันนี้ผิดแค่2ข้อนะครับ1คนนะครับใช้ระยะเวลาไม่ถึง10วินาทีนะครับถือว่าเป็นแอปที่ ช่วยเราได้เยอะมากนะครับถ้าเราไปนั่งใช้ระบบแมนนวลนะครับกว่าจะตรวจ1คน30ข้อเนี่ยก็ ใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับกว่าจะเสร็จเนี่ยอย่าง160คนนะครับถ้าผมตรวจแมนนวลเนี่ยผมตายนะครับดีที่มีตัวแอป EvalBee นะครับเข้ามามีส่วนในเรื่องของการวัดและประเมินผลนะครับซึ่ง หลังจากที่เราตรวจกระดาษคำตอบของนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้ลำดับรายการค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนที่คุณครูฟิลไปบรรจุนี้ เด็กในสัดชั้นป .6 161 คนซึ่งคุณครูฟิลสอน2รายวิชาที่สอบในวันนี้นะครับกระดาษคำตอบที่ตรวจเนี่ย322 แผ่นซึ่งวันนี้คุณครูฟิลขอยกตัวอย่าง1รายวิชา1ชั้นเรียนนะครับอย่างรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นป .6/1 นะครับซึ่งตรวจมาแล้ว ก็จะมีการเรียงลำดับคะแนนตามเลขที่นะครับอย่างเลขที่1นะครับ เรียงตามลำดับคะแนนตามเลขที่นะคะเดี๋ยวครูขอ เรียงแบบตามเลขที่ก่อนนะครับ อย่างเลขที่1นะครับ ได้ไปทั้งหมด 19 เต็ม 30 คะแนนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นตัวหน้ากระดาษคำตอบของนักเรียนชัดเจนนะครับ ว่านักเรียนตอบอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถรีเช็คคำตอบจากการตอบของนักเรียนได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ต่อมาครับ นอกจากที่จะโชว์คะแนนของแต่ละเลขที่แล้วสามารถเรียงลำดับคะแนนสูงสุดต่ำสุดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ให้กดไปที่แถบทางด้านขวานะครับแถบแรกเลย ให้เลือกคำว่า rank นะครับ แล้วเลือก rank นะครับ จะสังเกตได้ว่าช่องทางด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะมีลำดับที่ 1 ขึ้นมานะครับ ก็คือเลขที่ 33 นะครับ คือเด็กหญิงณัฐพัฒน์ศรีสุริยชัย เลขที่ 33 นี้ได้คะแนนสูงสุด 28 คะแนน แล้วก็ผิด 2 ข้อนะคะ ค่า percentage ก็คือ 93.33 นะคะ อันนี้ก็ผิด 2 ข้อนะคะ มาดูข้อดีของ EvalBee นะคะ อันนี้ดีมากเลยคือในส่วนของการ analysis นะคะ ก็คือเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบนั่นเอง จะเห็นได้ว่าข้อสอบแต่ละข้อเนี่ย มันจะเรียงลำดับเลยนะครับว่า ข้อนี้มีนักเรียนตอบถูกกี่ข้ออย่างข้อแรกนะคะ มีนักเรียนตอบถูก 27 คนนะครับ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องก็คืออยู่ในข้อคอควาย แล้วก็มีนักเรียนตอบผิด 15 คนนะครับ สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อสอบได้ด้วยนะคะ ว่าข้อสอบที่เราออกไปเนี่ย ค่าความยากง่ายเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแถบทางด้านขวาเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ โจทย์ข้อสอบที่นักเรียนตอบถูกตอบผิดมากที่สุดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างตอบถูกมากที่สุด นะครับ ก็จะเป็นในข้อที่ 2 ข้อที่ 20 ข้อที่ 29 นะครับ นักเรียนตอบถูกทุกคนเลยทั้ง 42 คนเลย นี่นะครับเป็นข้อสอบวิเคราะห์ข้อที่นักเรียนตอบถูกมากที่สุด รวมทั้งสามารถวิเคราะห์ข้อที่นักเรียนตอบผิดเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อที่ 26 นะครับ ซึ่งคุณครูฟิวจะต้องไปดู ข้อสอบของคุณครูนะครับ ออกเช่นไรทำไมนักเรียนตอบผิดเยอะมากเลยในข้อนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ วิเคราะห์ข้อสอบของเราไปในตัวนะคะ ว่าข้อสอบของเรามีประสิทธิภาพหรือไม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ รายงานผลคะแนนนะครับ ซึ่งผลคะแนนที่นักเรียนสอบมาทั้ง 42 คนนะครับ เราสามารถ export ไฟล์นะครับ ไปยังในตัวแอปพลิเคชันอย่างอื่น อย่างเช่น Line ก็ได้นะครับ หรือใน Messenger ก็ได้นะครับ เพื่อเอาผลเนี่ยไปลงในปพ5ออนไลน์ได้ อันนี้ก็คือสะดวกเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวครูฟิลจะขอสาธิตในเรื่องของการ export ไฟล์นะคะ ก็กดไปตรงตัวเมนูทางด้านล่างนะครับไอคอนคำว่า Excel นะคะ กดไปปุ๊บแล้วกดคำว่าดูช่องว่าดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็กดคำว่า next คุณครูฟิลต้องการส่งข้อมูลผลสอบของนักเรียนชั้นป .6/1 ไปยังกลุ่ม LINE ลับของครูฟิลนะคะก็คือ PKC ปุ๊บ แล้วกดคำว่าแชร์ไปเลย กดแชร์ปุ๊บ มันก็จะส่งไปยังกลุ่ม LINE ของเรานะคะนี่คือไฟล์ตัว ตารางผลที่เราตรวจกระดาษคำตอบของนักเรียนนะคะจากตัวแอปพลิเคชัน EvalBee นะคะ ต้องบอกนะคะว่าแอปนี้คือใช้ง่ายแล้วก็สะดวกเหมาะกับ ห้องเรียนชั้นเรียนที่มีจำนวนนักเรียนค่อนข้างมากนะครับซึ่งถ้าเราตรวจโดยใช้ระบบ manual ใช้มือในการตรวจเนี่ยค่อนข้างช้าอย่างครูฟิลเนี่ยเคยตรวจข้อสอบนักเรียน 1 วิชา 4 ห้องนักเรียน 160 คนเนี่ยใช้เวลาตรวจเป็นชั่วโมงนะคะพอมาใช้ตัวแอปพลิเคชัน EvalBee เนี่ย ใน1รายวิชา 1 ห้องเนี่ยใช้ระยะเวลาในการตรวจประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็เหมาะกับยุคในปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับท่านครูท่านไหนมีข้อสงสัยในเรื่องของการใช้งานสามารถ contact inbox มาปรึกษาคุณครูฟิลได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ